คมนตรีเป็นประธานในพิธีส่งมอบพื้นที่เพื่อก่อสร้างลานกีฬาพัฒสองใต้ทางพิเศษศรีรัตน์เขตราชเทวี วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีส่งมอบพื้นที่เพื่อก่อสร้างลานกีฬาพัฒสองจากนายอัยณัฐ ถินอภัยผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยณพื้นที่ใต้ทางพิเศษศรีรัตน์บริเวณอุรุพงษ์เขตราชเทวีซึ่งเป็นโครงการที่สำนักราชเลขาธิการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้ความสำคัญต่อการพัฒนาบุคคลในชุมชนให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพใจที่ดีโดยอาศัยลานกีฬาเป็นสื่อในการส่งเสริมความสัมพันธ์ของคนในและนอกชุมชนสำหรับชื่อลานกีฬาพัฒนี้มีความหมายว่าลานกีฬาเพื่อความเจริญได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันก่อสร้างเสร็จไปแล้วหนึ่งแห่งคือลานกีฬาพัฒหนึ่งบริเวณเคหะชุมชนคลองจันทร์เขตบางกะปิส่วนลานกีฬาพัฒสองซึ่งตั้งอยู่ใต้ทางพิเศษศรีรัตน์บริเวณอุรุพงษ์แห่งนี้เป็นพื้นที่ของทางการพิเศษแห่งประเทศไทยมีเนื้อที่ สิบสอง ไร่โดยจะเข้าไปปรับปรุงลานกีฬาเก่าของชุมชนที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาให้เป็นลานกีฬาพัฒสองซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนโดยรอบที่ต้องการสถานที่เล่นกีฬาออกกำลังกายสวนสุขภาพและพื้นที่สาธารณะสำหรับจัดกิจกรรมนันทนาการต่างๆ
จบ